สยามธุรกิจสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมผู้ร่วมโครงการสยามธุรกิจ ท่านเอเย่นประจำจังหวัดตราดนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่อุดรแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมสักนิดนึงชื่อ
ผมอุดร กลั่นกล้า
ค่ะ อยู่ที่ตำบล
ตำบลห่วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราด
นี่เจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
ครับ
ทั้งหมด กี่ต้นนะคะ
แปลงนี้100 ต้น
แปลงนี้100 ต้น แสดงว่ามีหลายแปลงถ้าพูดคำว่าแปลงนี้
สามแปลง
3 แปลง ทั้งหมดเบ็ดเสร็จพี่อุดรมีทั้งหมดกี่ต้น
400นะ400
400แล้วร่วมโครงการกับสยามธุรกิจได้เอาปุ๋ย
อ่า
เม็ดกับปุ๋ยน้ำมาใช้
ใช้ตลอด
ตลอดระยะเวลากี่ปีแล้วอ่ะพี่
เออ เริ่มใช้
3-4 ปี
ห้าเข้า5 ปีแล้ว
5 ปี
5 ปี
แล้วเห็นบอกว่าไม่ได้
ปีที่หกปีนี้ไง
โอ้เห็นไหมมาพร้อมกับโครงการของเราเปิดเลยดีกว่า
ครับเพราะเราเริ่มตั้งแต่สวนใหม่นั่น 5 ปีแล้วอะ
จ้ะ ค่ะ แล้วนอกเหนือจากทุเรียนแล้วเอาไปใช้กับพืชอย่างอื่นด้วย
อ่า ใช่
เงาะ เป็นไงมั่ง
เงาะ ก็ดีแต่ปีนี้ไม่ได้ทำแล้วเริ่ม
ไม่ต้องทำแล้ว
หมด <laughs>
เราเอาทุเรียนอย่างเดียวใช่ไหมพอสายพิน
เริ่ม
ใช่ใช่
เริ่ม
แล้วเนี่ย วันนี้วันที่ 13 ธันวาคม 2564 กับผลงานการใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจเป็นยังไงมั่งใบ
ใบได้โอเค
เดินเข้ามาแบบสวยมากอะพี่
อ่าใบโอเคใบได้
ใบดีดอกก็ดี
อ่า
ด้านหลังเราพี่อุดรต้นนี้โอ้โห อะไรที่เกลื่อนอยู่ข้างล่าง
ดอก
พี่จะตัดออกเยอะไปไหมอะ
มาเยอะอะ
โห
มันมากเกิน
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนี่มันเดือนธันวาฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี่วันนี้เองอะพอใช่ไหม
ไม่กี่วันเลย
มีแต่คนบ่นนะปีนี้บอกว่าฝน มันเยอะ แล้วมันก็หยุดช้าใช่ไหมคะ
ใช่
ปกติพฤศจิกา ต้องไม่มีฝนแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่มา
ปีนี้ธันวายังมีฝนน่ะ
โอ้
ฝนมันลงมาเรื่อยๆมันไม่มีลมมันก็ฝนมันก็จะตกอยู่
ค่ะ แล้วหลายสวนก็มีปัญหาว่า
ใช่
พอ
คือ
ดอกออกแต่
มาเจอฝนดอกฟอ
อ๋อ
ดอกฟอ
โอ้โหแต่ของพี่อุดรเนี่ยต้องบอกว่าดอกเต็มต้นจนต้องตัดทิ้งเยอะขนาดนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชม
นี่ ยังต้องตัดอีกยัง <laughs> ดูมากเลยวะ
อะไร เดี๋ยว พี่
มันมากเกินไป
เอาอีก
เอาอีกยังจะตัดอีกเหรอหนูว่าเสียดายอ่ะ
อ้าว โอ้มันมากเกินมันเอาไม่ไหวแล้ว มันเสียแรงงานตัดดอก
โอ้โหแล้วเป็นอย่างนี้ทุกต้นแล้วเนี่ยดูต้นนั้น
ถ้าเราไหวหมากเราเสียแรงงานตัดดอก
ใช่
อ๋
มันช้า
ใช่
อ
เราต้องตัดมันเนี่ย
โอ้
ว่าดอกหมากมาต้นแล้วตัดก็จะเสร็จพอดีแล้ว
ท่านผู้ชมคะต้นนั้นหนักกว่าต้นนี้แล้วทุกต้นเป็นอย่างนี้แล้วพี่ตัดเองคนเดียวเหรอที่ตัดดอกทิ้งเนี่ย
ตัดเอง
โอ้โหจะได้
แต่รุ่นหลังนี่ถ้าจะตัดเองไม่ไหวตัดเองไม่ไหวแล้ว
เดือดร้อนแล้วเนี่ย
รุ่นหลังก็ต้องหาคนช่วย
โอ้โห
หาคนงานช่วยแล้วเพราะรุ่นแรกมันน้อยต้นมันยังน้อย
อืม
ค่ะ
ต้นเนี่ยนี่มันยังมากเพราะมันบุญมากเกินไป้
โอ
มากเกินอีกใช้คำว่ามากเกินด้วยแล้วเนี่ยตัดไปรอบแล้วยังต้องตัดอีก
ดู ดอก
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศในสวนว่าไม่ได้เฉพาะว่าที่เราพามาดูนะแต่ว่ามันดกทุกต้นจริงๆอ่ะ
พุ่มพวงเลยเป็นพุ่มเป็นพวง
ดอกเนี่ย รุ่นสองมันก็มานี่แล้วต้นรุ่นสอง
ก็มาอีก โอ้โห โอ้โหดกจริง
มันยังไม่ขัดไง
โอ้โห
ฮัลโหล สวยสด
อืม
นี่ไงมันออกยันโคนจริงเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ย
นี่เรียกได้ว่าส่วนนี้ก็แค่2รุ่น
ว่าแล้วนะ
รุ่นแรกนี่คาดว่าจะได้ตัดประมาณเดือนไหนพี่อุดร
พอ มีนา
ต้นเมษา
มีนา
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 รุ่นแรกอะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรนะมะเขือพวงเตรียมจะบาน
จะบานมาปรับ
ฮะ
จะบานประมาณวันที่20เศษๆเนี่ย
อ๋อเหรอ
บานช่วงคริสต์มาสเลยเออ
ใกล้ประมาณก่อนประมาณคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสเนี่ยเนาะ
ประมาณวันที่
ใช่
ก็อีกประมาณ 10 วัน
20 เศษๆ
อืม
เนี่ยประมาณ 20
โอ้นี่เขาคือ
ไม่เกิน 25วัน
แม่น
เซียนไงคือดู
ไม่เกิน
ปุ๊บรู้ปุ๊บ
กะว่ารุนแรงไม่เกินวันที่25
ไม่เกิน
อืม
บาน
25 บานเรียบร้อย
แน่นอน
อืม
แล้วก็ขายประมาณมีนา
มีนาประมาณมีนา
โอ้โห
100 วัน
185 190ถึง200ไม่ขาดอะเพราะว่ารุ่นนี้รู้สึกว่าน้อยมาก
รุ่นแรก
แต่รุ่นสอง
รุ่นสองมันก็ไม่ต่ำกว่าร้อยแล้วไป
ขาไม่ต่ำกว่า100แต่ว่าก็จะได้ขายอยู่ประมาณก่อนสงกรานต์ใช่ไหมคะที่พี่บอกอ่ะ
สงกรานต์ เมษา
สงกรานต์
โอ้โห
ถึงเนี่ยมาเมษา
รับทรัพย์รับทรัพย์นู่น
มา
ต้น
อืม
เมษา
เล็กๆน้อยๆพี่
ออกหมด
ถือว่า ลอยก็ดีแล้วถ้าเกินมากำไร <laughs> ทีแล้วไอ้
<laughs> ยังไง ยังไงก็ได้กำไร
ทีแล้วอะไร120 130โล
อ๋อ
โอเค
อืม
อืม
โอ้ แต่ว่าอย่างเงี้ยต้นเรียกว่าสมบูรณ์
ทำไม ยก
ใช่ ใบก็สมบูรณ์
ใบเขียว
เออนี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบ
เนี่ยมันออกแล้วออกอีกมันไม่พอ
อืม
อ๋อ
มันต้องพอ
ก็เรียกได้ว่าออกมาแต่ปีนี้ก็ต้องบอกว่ามันฝ่าวิกฤต
เนี่ย
ฝนจริงๆเนาะพี่เนาะ
มันก็
โอ้โห
เนี่ยมันคือมัน
เต็มเลย
ดอกไม่แก่ปลาแล้วมันก็เหลือผลไม่ออก
จ้ะ อ๋อ เนี่ย โอ้โหแต่ใบอ่ะพี่นี่ยอดอ่อนก็ยังเดินอยู่นะในความเป็นจริง
เอามา
เออ เขาเรียกว่าฝ่าวิกฤต
จริงจริง
ยอด ออกแต่ก็ลูกไม่ร่วงเดี๋ยวก็เรียกเขาดอกไม่ร่วง นี่
ออกนี่
โอ้เอาเข้ามานะดีนะของพี่แบบใช้สยามธุรกิจก็ไม่เหม็นนะในสวนนะ
ใช่ใช่หายใจสะดวกเลย
อ๋อโหอันนี้เต็มกิ่งเลย ยิ่งกว่าวัคซีนเต็มแขนเนี่ย
เนี่ยดู
ดูหุ้มนู้น
เป็นเม็ดข้าวโพดเลยขาว
ท่านผู้ชม
เออ
ขาว อืม
<laughs> โอ้
เดือดร้อนแน่เดือดร้อนเอาออกอีก
ก็ต้องหาทุกอย่างช่วยแล้วนะไม่ทันนะ
<laughs>
แต่ปีนี้ดอกมันดกเกินนะ
เนี่ยแต่งออกไปที่น้อยแล้วนะ
โอ้
โอ้
ดอกมันดก
ค่ะดีเลยเขา
อืม
<laughs> ดก
เรียกว่าเป็นทางเลือกให้กับทุกคน
อ่า
นี่ไงเป็นเรียกได้ว่าป่าเจอปัญหาฝนหลงฤดูฝนตกแบบหนักมากจริงภาคตะวันออกเรา
ใช่
อ่า
แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับ
ตรงนี้ตัวนะ
คนที่ใช้สยามธุรกิจนะคะ
นี่อีกต้นนึงเนี่ยอืม
โอ้เยี่ยมเลย โอ้โหแล้วมันทุกต้นนะเนาะพี่ นี่ก็ออก100% จะเป็นสองรุ่นก็พอ
โอ้โห
ชิวๆ
มะเขือเล็กมะเขือใหญ่
รุ่นแรกก็กำไร ค่าปุ๋ยนิดๆหน่อยๆไปเรียบร้อยนะ ได้ต้นทุนคืนแล้วก็ได้กำไรแล้วรุ่นสองนี่คือ เต็มเต็มเลยเก็บได้แบบชัดเจนมากอะ โอ้ ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะ
ออกมันออก
แต่ดีออกโคนกิ่งโคนกิ่งโคน
เนี่ยมันออกยันต้นเลยอ่ะ
เอ้ย
นี่
<laughs>
ดีเลย
มันออกยันต้นเลยนะ
โอ้โห
อื ม
เห็นไหม
เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความสมบูรณ์เนาะ
เออ ใช่ใช่
เนี่ย
พันหมอนทองทั้งหมดเลยเหรอคะพี่อุดร
หมอนทอง หมอนทองทั้งหมด
หมอนทั้งหมด้
โอ เยี่ยมเลยอ่ะเนี่ย
เรา
พันทำเงิน
ออกแต่ปลายจริงเล็กจนไปถึงโคนเห็น
เออดูข้างบนนู่นนะพี่
อืม น่ะบนยอดเลยนะออกไม่ใช่น้อยเลยนะ
แต่ใบพี่สมบูรณ์มากต้นก็แบบแข็งแรงอันนี้ต้นอายุกี่ปีอะคะเนี่ย
74 ปี
โอ้
14
แข็งแรงแบบกิ่งพี่แต่งกิ่งไว้สวยมากเลยเนาะ
เราจะไม่กิ่งมากนะพอกิ่งมากก็แสงมันส่องไม่ถึงเลย
เออ
อืม
ค่ะ
เชื้อรามันจะเกิด
ใช่ใช่
อืมเพราะว่าทุเรียนนี่มันจะต้องระวังเรื่องเชื้อราเนาะ
ถ้ามันแน่นเดี๋ยวปีหน้าเราต้องเอาออกอีก
ค่ะ
กิ่งมันซ่อน
อืม
เพื่อให้แสงมันได้ส่องสว่างมาข้าง
อ๋อ
ใช่
ใน
ถึงพื้น
ให้แสงมันลงได้
แล้วลมก็พัดอย่างดี
มันก็จะโปร่งมันไม่ชื้นความชื้นไม่ทนไง
อ๋อ
เวลาลมมามันก็แห้งไปได้
อืม
อืมนี่ก็เป็นเทคนิคในการดูแล
ถ้า
ใช่
สวนเนาะ
เราปล่อยมันหนาเกินมันก็ความชื้นมันสูงก็ท็อปมันชอบความชื้น
ค่ะ
ใช่
อืม
ท็อปชอบความชื้นมันก็เกิด
ค่ะ
ลมไม่ผ่าน
ใช่
แล้วตอนนี้ให้น้ำอยู่กี่วันครั้งอะพี่
วันเว้นวัน
วันเว้นวันให้อยู่ประมาณกี่นาทีอะคะเนี่ย
40
โอ้40อืมแต่ถ้าเกิดว่า
เพราะ ช่วงเราดึงดอก
ถ้าดึงดอกให้น้ำนานหน่อยเยอะหน่อย
เราต้องดึง เราดึงดอกนะช่วงมันเริ่ม
แต่ของพี่เป็นยก โคกเนาะ เออก็เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกทำกัน ยกโคกขึ้นเพื่อให้
มันก็ใส่หลากมัน
ไม่แบบไม่
คายน้ำดินคายน้ำหน่อย
เออ <laughs> คายน้ำได้ดี
เนี่ยถ้าอยู่ก็พื้นที่มันแฉะมันแห้งช้า
อืม ค่ะเห็นเขาบอกว่าทุเรียนก็ไม่ค่อยชอบน้ำแฉะ
ไม่ชอบแฉะชอบชื้นชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
<laughs> ค่ะ โอ้ย
ถ้าแฉะนานๆนี่มีปัญหา
อืม
ไปทับ
ค่ะ
ระบบราก
โอ้นี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำสวนก็ต้องศึกษาเรียนรู้ควบคู่ไปด้วย
นะ
แล้วก็มีตัวช่วยที่ดีอย่างสยามธุรกิจของเราก็จะได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ปัญหา
ค่ะ
ท็อป
ที่ใบมันช่วงมันเปลี่ยนใบอะ
หน้าฝนน่ะ
อ่า
เนาะ
มันจะเป็นช่วงกันยาสิงหากันยาตุลา
อืม
ยางจะเป็นโรคไฟท็อปทลา
โอ้ยางมันเป็นเหรอ
เริ่มพอเป็น
แล้วมันก็จะพามาหาเราไหมเนี่ย
แล้วมันก็ปลิวมา
จ้ะ
เนี่ย
โอ้เราดูต้นนี้
แล้วต้นมันจะเปื่อย
โอ้
เยื่อไฟท็อปเนี่ยมันจะสายขาดต้น้
โอ หมายถึงว่า มันก็มีโอกาสที่จะติดต่อ
ติด เนี่ย
อืม
อืม
เมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็อยู่ใกล้กัน
ที่ผ่านมามันเป็นเนี่ยเป็นเราแก้หาย
จ้ะ อ๋อ ดีนะเนี่ยมีตัวช่วยดีอย่างสยามธุรกิจ
เนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่บนยอดเลยมันจะเปื่อยทั้งต้นทั้งต้นแล้ว
จ้ะ อ่า
ถ้าฝนถูกๆมันจะใบเปื่อยด้วย
ค่ะ
แล้วต้นจะเปื่อยเนี่ย
ดูใบนี้
เนี่ยร่องรอยของการเป็นใช่ไหม
โอ้ อืม
เป็นตั้งแต่ยอดลงมานี่เลยนะ
ค่ะ แต่ดีนะมีมังคุดรับหน้าไว้ให้อ่ะ
หน้ามันจะเปื่อยหมดเลยแล้วเราใช้
อ๋อ
ยาทาอะไรก็มันก็
โอ้โห
โอ้แต่ว่าก็ไม่ตายนะโอ้ดูกิ่งนี้พี่
หาย มันรอดไปได้
ยันปลายเลย
ดอกออกแบบอื้อหือ
ยันปลาย
นี่นะยันโคน
นี่ขนาดตรงนี้มันล่มๆเนาะ
นี่ยัง
อืม
เออ
ยันโคนน่ะยันต้น
เออ โหออกได้แบบสะใจมากอ่ะ
ที่ต้นก็มีอ่ะใต้ต้นที่เป็นแผลเนี่ย
นี่
เนี่ยยังมีดอกออกเลยเนี่ยดูดิเนี่ย
เออ เอาไว้มั่งนะพี่
เออ เอาไว้ดู
แล้วหลายที่หมดแล้ว
อ้าว
เอาไว้ดูหน่อยเอาไว้ดูหน่อยลูกนี้ขอไว้ดูเลย
โอ้โหดูขนาดอันนี้มัน
โอ้โห
เพราะป่าว่ามันไกลขนจริงก็ไม่เอาไม่โต
ค่ะแล้วดูต้นนี้เนาะ เนี่ยมันเจอปัญหาจาก
เนี่ย
ป่ายางใช่ไหมคะ
ยาง
อ๋อมันจะมีฤดูกาลที่ว่ามันจะปล่อยท็อปมาหาเรา
ช่วงฝนชุกอ่ะ ชุกใบยางมันจะ
อืม
ใบยางจะเปื่อย
ค่ะ
ไปโลก
อืม
อืม
เนี่ยอันตรายนะเนี่ย
ค่ะอืมเห็นไหม
ดูแลไม่ดีก็
ใช่ นี่
ไปอีก
อืมเห็นไหม
เนี่ยเป็นมันเนี่ย
ก็ใช้สูตรรักษาของสยามธุรกิจเรา
ใช่ใช่
โอ้ดิ ดกทุกต้นนี่ขนาดเจอยางคุมนะเนี่ยใบยังใหญ่
เนี่ย
ใช่ขนาดนี้เลย
ขนาด
แต่ไม่
อ๋อ
แต่แกอยู่แต่กายป่ายางมันจะเปื่อยไม่เคยเปื่อย
อืม ค่ะ ต้นมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรง
เนี่ยเหมือนกัน
เออจริงด้วยแต่ก็ไม่ตาย
รักษาท่านมันก็ดีมันไม่ลงว่า
โอ้ แต่นี่ขนาดแบบอยู่ใกล้ป่ายางใบยังดีใบยังสวยอะต้นก็แบบ สู้โลกได้เนาะพูดถึงอะ
ตอนนี้ก็เหลือ
โอ้โห
อืม ต้นดอกสำหรับเลย
โอ้โห พี่ดอกเหรอน่ะโอ้ยังเอาไปแขวนไว้เลยอะ
อย่างก็ของเทียมอ่ะ
นี่เอาลงเท่าไหร่หน่อมงเนี่ย
ฮะโอ้ตัดไปแล้ว
ลายลงมา
โหไล่ลงไปนี่ขนาดไล่ไปแล้วนะท่านผู้ชมห้อยอยู่ข้างบนอะ
โอ้ เห็นแล้ว <laughs> เป็นปลื้มแทนเลยอ่ะ
โอ้โห ต้นหนึ่งนี่
ลายลง
3-4 หมื่นไม่ขาดนะ
เราลายสไลด์ไปเนี่ยลายที่
โอ
อืม
นี่ยังต้องลายรอมาก
้
อืม
อืม
เยอะ ถ้าพูดถึงเอาไว้หมดนี่เนาะ
โอ้มันเอาไม่กี่ลูกหรอก 50
ใช่คือว่าบางคนบอก
50 60 ลูก50 ลูก 60 ลูกก็
ออกน้อย
โอ้
ว่าออกน้อยถามว่าออกเยอะก็เอาไว้ไม่หมดอยู่ดี
อืม
นี่เราไว้เผื่อเลือก
อืม ใช่เดี๋ยวเราแต่ง
ค่ะ
หมายว่าเผื่อเลือก
เผื่อเลือก
จ้ะ
เพราะนั่นแล้วก็ลาย
อ๋
อืม
มาหาเรื่อย
อ
อันไหนสมบูรณ์
ๆไว้หมดนี่ก็ไม่ต้องยืดต้นตาย
<laughs>
จะโต
ตายแน่แน่
โอ้ดูเชือก
เห็นมาไฟไม่ใช่
เนี่ย
โยงกันละโยงระยาง
เป็นมะไฟเลย
อืม
ออกเป็นมะไฟเลย
โอ้
ต้องใช้เกียร์โยงไม่เกียร์โยงไม่ได้
เนี่ยปัญหาใหญ่ของเกษตรกรส่วนใหญ่เนาะป่ายางที่อยู่ใกล้
โอ้เนี่ย
มีปัญหามีปัญหา
ค่ะ แต่เราก็รับมือได้ดูใบดิพี่ดูใบแบบ นี่ดูยอดพุ่ง
เนี่ยนี่ฮะแค่สยามเรื่อง
เนี่ยนิ่มเลยอ่ะใบอ่ะ
ค่ะ อืม
เนี่ยแค่สยาม
ผิวเนาะโอ้ยมองดูใบมันสวยงาม
พี่ดอนบอกว่าไงนะยอดออกดี้
โครงสรางมันจะ มันจะกว้างกว่าของคนอื่น
ออกกิ่งกว้าง
อ๋อหมายถึงที่พี่ใช้ปุ๋ยสยามธุรกิจของเราอะเหรอ
ใช่ คือมันแตกจริง ใช่มันแตกยาว
อ๋อจะ
ด้านไม่ว่าด้านข้างด้านบนเหมือนกันแตกยาวหมด
เออแตกยาว
แตกยาว
อืม
ช่อจะงงงงงง
ใช่
อืม
ไอเรื่องกลัวว่าขึ้นเป็นช่วงสามเหลี่ยมไม่มีปัญหาเลย จะแผลออกข้างมาก
อ๋อนี่ นี่คำยืนยันจาก
อืม ผู้ใช้จริง
ผู้ใช้จริงแล้วก็พิสูจน์มากับตัวเองด้วยสวนตัวเองด้วย
เนี่ย มันแตกจริงอ่ะมันแต
โอ้โห
กกันนี่นะเนี่ย
ตอนนั้นน่ะดูที่หลัง
อืม
เนี่ย
มันแตกเนี่ยแตกออกมาเนี่ยตรงที่ช่วงมันยาวนิ่มแล้วใบนี่นิ่มหมดเลย
โอ้ อ่า
ใบไม่มีแตกใบดีมากเลย
เยี่ยมเลย อืม อืมได้มาเห็นแล้วแบบผูกแน่นมากๆดอกจุกๆกันไปเลยจ้ะท่านผู้ชม
อืม
โอ้ ดีอ่ะ อืม ไม่มีส่วนนี้ยังไงก็ไม่มีราคาต่ำกว่า100อยู่แล้วล่ะปีนี้เผลอๆแตะ200เนี่ยรุ่นแรกของพี่เนี่ย โอ้โหได้ราคามาชดเชย
ใช่เลย
รู้สึกว่าปีนี้จะเจอปัญหาเยอะกว่าปีที่แล้วอีกเนาะดอกออกแบบ
ดอกเกิน
ดอกมันของคนอื่นเขาฝ่อกันไปเยอะไง
ดอก
โอ้
เกินดอกเกินใช่ไหม
โอ้นั่นน่ะสิ นี่แล้วก็เรียกว่าสมบูรณ์โอ้แล้วเนี่ยพอเจอแสงแดดค่ะท่านผู้ชม ใบที่สะท้อนกับแสงแดดเนี่ยจะเห็นว่า
มันจะเป็นเงา
มันจะเป็นเงาแล้วมันเคลือบ
มันเป็นเงาวาว
เงามัน
เงา
อืม
วาว
เห็นแล้วมันสดชื่น
พวกเขาบอกว่า มาฮอร์โมนมันมากเกินไปเปล่า
<laughs>
ว่าถึงมันไม่ออกดอกเลยแหละ
อืม
เออเขาว่า พวกเขาบอกว่าเอ๊ะจะต้องลดฮอร์โมนหน่อยนะว่า
เฮ้ย โอ้ ย
มันออกดอกไม่ออกแรกก็
เออขนาดไม่ออกรุ่นแรกที่ไหนแล้วพอมาเดินดูเอาเข้าจริงๆดูดิเต็มท้องกิ่งเลยพี่
รุ่นสองก็ไม่แค่ไม่เก๊เลยนะราคาน่ะมันดีอยู่แล้ว
อืม โอ้โห โอ้โห
อืม
พี่เอ้ย
โอ้ย
เหมือนกันเลย
เม็ดข้าวโพด
ออก
แต่รุ่นแรกก็น้อยคนที่จะมีน้อยสวน
อืม
แล้วก็รุ่นสองก็น้อยอ่ะเพราะว่าเจอปัญหาฝนอ่ะ
ออกตามกิ่งหลักๆก็ออกเยอะ
ผลว่าผล คือมันมันก็ได้มันได้เยอะนะเนี่ยมันก็
อืมเยอะ
ใช่เพราะแล้วที่
ดูแล
อืม
สำคัญของเราอ่ะส่วนใหญ่มันออกโคนกิ่งได้ดีแล้วเราสามารถที่จะเอาไว้ได้เนาะเต็มแขนเลยจริงๆ
อืม
โอ้ใต้ท้องกิ่งนี่คือดอกทุเรียนทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม
มาแบบเต็มเต็ม
โอ้โหมาแบบเต็มๆเลยจริงๆ
อืม เนี่ยยันปลายเลย
ก็มี แล้วเนี่ยมีไฟอยู่หัวเหมือนกันหมด
โอ้จริง
อืม
โอ้ ก็เรียกว่าเดินมาจะทั่วสวนแล้วเนี่ย ตื่นตาตื่นใจไม่เหนื่อยเลยเนาะคนเนี้ย
ใช่
เอออากาศก็ดีด้วยไม่เหม็น
เดินสบายใจเลย
อืม
อย่างนี้ใครอยากจะมาแวะชมก็แหมชมแล้วชื่นใจอ่ะ
อืม นะ ได้มาเห็นแล้วแบบดีใจ
อืม ไม่มีกลิ่นยารบกวน
เออ
มันจะออก
เดินมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากให้พี่อุดรได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมสักนิดนึงมั่นใจกับสยามธุรกิจไหมคะ
ก็ใช่มาก็มั่นใจนะ
ค่ะ
มั่นใจใช่ มัน ก็ ทำไมมั่นใจแล้วก็ทิ้งไปนานแล้ว
<laughs> ไม่อยู่มา6
เออเอ
ปีขนาดนี้
อทำไมมั่นใจแล้วก็สั่งทิ้งไปนานแล้วไม่เอาแล้ว
เออเพราะว่า
ก็เราก็สั่งมาเพียง8 ตัน
ค่ะ16 ตัน
16 ตัน
ค่ะ
แล้วก็วันหลังเนี่ยสั่งที่ว่าถ้า8 ตันนะ
เออก็เนี่ยตลอดเลยและใช้มาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะวันหลังนี่ จอง 5 ถังอยู่
ใช่มาตลอดใคร
แล้วเราก็เห็นผลกับสวนเรา
เขาที่เขา มาเห็นเราเขาก็ว่าเออมันแปลกดีอะไรดีแล้วก็บอกลองไม่ใช่ดู
ค่ะ
ลองไม่ใช่ดู
อืม
บางคนก็ติดใจเขาก็สั่งเป็นตันๆหลายคน
ค่ะ อ๋อก็ได้เรียกว่าบริการคนในชุมชนเราด้วย
เออ แต่เราก็ไม่หวงว่า
ค่ะ
เราก็ คือเราเอามาเพื่อใช้ตัวเอง
ค่ะ
แล้วใครแบ่งก็เอาไป
ก็ได้แบ่งปันกันเนาะ
เออ
โอ้ก็เรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจนะคะที่พี่อุดรเองก็ได้ร่วมโครงการกับสยามธุรกิจมา6 ปีละเข้าปีที่6พร้อมๆกับโครงการเปิด
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามั่นใจมากๆกับผลผลิตที่ได้และนอกจากสวนนี้แล้วแปลงอื่น แปลงอื่นๆเนาะนอกจากแปลงนี้ก็ยังได้ใช้สยามธุรกิจของเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช้มาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความมั่นใจ
เรา เราใช้มาเกินไป5 ปีไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ก่อนนั่นที่ยังไม่เป็นเอเย่นเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปสั่งเขาให้เขามาให้
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เลยมั่นใจแล้ววันนี้ก็พามาชมสวน
เออ
เนาะมั่นใจมากๆแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บ ติดตามผลงานว่าตอนเก็บเกี่ยว <laughs> แปลงนี้แล้วก็ทุกแปลงเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยจะได้สักกี่ล้านดี
ใช่
นี่เพราะว่ารุ่นแรกนี่มีนาตัดมีนา
นี่
รุ่นสองตัดเมษา
อืม
เราก็จะได้เจอเศรษฐีใหม่
มีนาต้นๆนะรุ่นเลย
โอ
ต้น้มีนากับต้นเมษา
เห็นไหม ต้นมีนานี่ยังไงก็ราคาเกือบ200อยู่แล้วต่อกิโลกรัม
ใช่ใช่
นี่ขนาดราคาส่งจากหน้าสวนนะคะท่านผู้ชม โอ้วันนี้ก็ขอบคุณพี่อุดรมากๆดูดิดูดิ
อืม
<laughs>
โอ้โห
มามาเป็นแถวมาเลยอืม
มาเป็นแถวเลยอ่ะ
นั่นแหละโอ้
เดี๋ยวออกจะออกที่โคนต้น
ใช่ไหม
<laughs> เหมือนขนุนเลยอะลูกย้อยไปหมด
เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพี่อุดรมากๆเลยค่ะที่พามาชมสวนนะคะเดี๋ยวติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าตอนเก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงนี่วันนี้พวกเราลากันไปก่อนสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ